สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมืองพัทลุงอีกครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าตลาดร้อยปีนะครับ แล้วก็ เป็นตลาดที่ดั้งเดิมของเมืองพัทลุงครับ แล้วก็มีของขายน่ากินมากมายนะครับ วันนี้ รายการเที่ยวตามใจ นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดดอนยอหรือว่าตลาดร้อยปีนะครับ ไปดูบรรยากาศของตลาดร้อยปีกันวันนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอย่าลืมติดตามชม แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ตามในเพจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตลาดร้อยปีนะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้างเช้านี้ นี่คือบรรยากาศของตลาดร้อยปีครับ ตลาดร้อยปี